ผู้ต้องเดือดร้อนในโลกทั้งสองผู้ทำบาปไว้ย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสองคือย่อมเดือดร้อนในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วก็เดือดร้อนในโลกหน้าเขาเดือดร้อนว่าเราได้ทำบาปไว้และเมื่อไปทุกขติก็เดือดร้อนยิ่งขึ้นอธิบายความใจความส่วนใหญ่ก็คล้ายกับที่ผ่านๆมาเพราะกล่าวถึงผู้ทำบาปแล้วเดือดร้อนหรือเศร้าโศกในทางตรงกันข้าม คนไม่ได้ทําบาปไว้ย่อมไม่เดือดร้อนสมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในทุกกนิบาตอังคุตระนิกายว่าเรื่องอันเป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อนสองอย่างคือเรื่องที่ได้ทําทุจริตไว้หนึ่งเรื่องที่ไม่ได้ทําสุจริตหนึ่งพระพุทธองค์ตรัสว่าความลับสําหรับคนทําชั่วนั้นไม่มีแม้คนอื่นไม่เห็นตนเองย่อมเห็นตนเองย่อมเป็นพยานให้ตนเองได้ว่าจริงหรือเท็จได้ทําหรือไม่ได้ทํา แต่นั้นความเดือดร้อนใจก็ตามเผาผ่านผู้ทำส่วนความเดือดร้อนเพราะไม่ได้ทำสุจริตไปนั้นเป็นความเดือดร้อนเพราะว่าเวไรยที่พึงทางใจในชีวิตนี้ไม่มีอะไรเป็นที่พึงทางใจของตนได้ดีเท่าการระลึกถึงความดีที่ตนกระทำม,มันให้รู้สึกเออบาบในดวงจิตอย่างบอกไม่ถูกซัภายในคือบุญน,นี้ให้ความสุขใจทุกครั้งที่ระลึกถึงส่วนความชั่วที่บุคคลทำไว ย่อมมีผลตรงกันข้ามคือให้ความทุกข์ความเดือดร้อนทุกครั้งที่ระลึกถึงยิ่งต้องตกนรกหมกไหม้หลังจากตายไปแล้วอีกยิ่งเดือดร้อนใหญ่อย่างเรื่องพระเทวทัตเป็นตัวอย่างจึงควรกลัวนรกกันไว้บ้างอย่าเห็นแต่ความสุขปัจจุบันมากเกินไปเรื่องพระเทวทัตพ,พระเทวทัตเป็นพระราชกุมารแห่งโกรยวงศ์ตามตำราว่าเป็นพระเชษฐาดาของพระนางยาโสธรามารดาพระลาหุล พระเทวทัตเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุภพุทธะแห่งโกริยวงศ์แต่คงมาอยู่ทางกบิลพัทตั้งแต่ทรงพระเยาว์เพราะเรื่องที่เกี่ยวกับพระเทวทัตส่วนมากตั้งแต่สมัยเป็นราชกุมารนะมักปรากฏที่กบิลพัททั้งสิ้นเมื่อพระสิษถะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเสด็จมากบิลพัทโปรดพระญาติมีพระราชกุมารไม่น้อยที่ออกผนวดตามเสด็จพระบรมศาสดาแต่มีพระราชกุมารหกพระองค์ไม่ได้ผนวด คือพระพัตยกุมารอนุรุทธ,ธะอานันทะภาคุกิมพิละและเทวทัตพระญาติทั้งหลายต่างพูดกันว่าพวกเราให้ลูกลกของตนบวชกันเป็นส่วนมากแล้วสากยะทั้งหกนี้ชะลอยจะไม่ใช่พระญาติของพระพุทธเจ้ากระมังจึงไม่ได้บวชตามเสด็จเสียงนี้ทําให้ท้ามหานาม้มเชตพาดาของพระอนุรุทธะไม่สบายพระทยัยจึงทรงปรึกษากับพระอนุรุทธะว่าในพวกเราสองคนนี้ ต้องบวชคนหนึ่งอนุรุธะจะอยู่ครองเรือนหรือจะบวชหลังจากได้ปรึกษากันเป็นอันมากแล้วอนุรุธะเลือกเอาทางบวชเพราะเบื่อการงานของคารวะอันวนเวียนซ้ำซากไม่มีที่สิ้นสุดจึงทูลพระมารดาขออนุญาตบวชพระมารดาทรงห้ามถึงสามครั้งก็ยังทรงยืนยันการบวชอยู่พระมารดาจึงว่าหากพัทยาราชสหายของลูกบวชได้ก็จงบวชเถิดอนุรุธาจึงไปหาพัทยาอ่อนวอนอยู่ถึงเจ็ดวัน พัทยาจึงยอมรับคําว่าจะบวชในการออกบวชครั้งนี้มีพระราชกุมารหกพระองค์ด้วยกันคือพัทยาอนุรทธ,ธะอานันทะภคุกิมพิละและเทวทัตรวมอุบาลีภูสามาลาเข้าอีกหนึ่งเป็นเจ็ดก่อนออกบวชได้สวยมหาสมบ,บัติเจ็ดวันเต็มๆคือสนุกสนานเพลดิดเพลินอ,อย่างเต็มที่ปานประหนึ่งว่าเทวดาสวยที่สมบัติแลเสร็จพร้อมด้วยจตุรงคชินีเสนา ุดเสด็จไปพระราชอุทยานเมื่อถึงพรมแดนและทรงจะตรงคิ่นีเสนากลับราชกุมารทั้งหกพระองค์ได้เปลืองพัดตราพรของตนของตนหอ่อแล้วสั่งให้อุบาลีนายภูสามาลาและช่างคารบกพลางกล่าวว่าอุบาลีรับของอันมีค่านี้ไปเถิดมันพอเลี้ยงชีพของท่านไปตลอดชีวิตจงถือเอาสมบัติเหล่านี้แล้วกลับไป อุบาลีกริ่งเกลียอยู่แทบเท้าของพระราชกุมารเหล่านั้นรำพันต่างๆแต่ไม่อาจขัดขืนคำสั่งได้จึงลุกขึ้นถือห่อของแล้วกลับไปเมื่อพระราชกุมารทั้งหกและอุบาลีแยกกันนั้นราวป่าเป็นประหนึ่งว่าจะร้องไห้แผ่นดินมีอาการเสมือนจะหวั่นไหวเมื่อเดินทางกลับไปได้หน่อยหนึ่งอุบาลีฉุกคิดว่าพวกศักยะทั้งหลายดุร้ายนักอาจเข้าใจผิดคิดว่าเราปลงพระชนพระราชกุมาร ยึดเอาสมบัติเหล่านี้กลับคืนมานี่คืออันตรายประการหนึ่งของเราอันหนึ่งเล่าสักยะทั้งหกนี้ทรงสละสมบัติอันล้ำค่าออกบวชก็เราเล่า,ลาหากเรารับพัตราพรอ,อันเขาทิ้งแล้วเหล่านี้จะไม่เหมือนตื่นก้อนเขละอันผู้อื่นทมทิ้งแล้วหรือคิดอย่างนี้แล้วจึงแก้ห่อออกเอาพัตราพรแขวนไว้บนกิ่งไม้พรางกล่าวว่าผู้ตรงการจงเอาไปเถิดดังนี้แล้ว กลับไปหาราชกุมารทั้งหกเล่าความคิดทั้งปวงของตนให้ราชกุมารเหล่านั้นทรงทราบพระราชกุมารก็รับไปโดยดีขณะนั้นพระศาสดาประทับอยู่ณนะอนุปยะอัมพวันแห่งอนุปยะนิคมของพวกมลละกษัตริย์สักยกกุมารทั้งหกพระองค์และอุบาลีเข้าเฝ้าณที่นั้นถวายบังคมแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระจอมมุนีข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นพวกสักยะ มีความถือตัวมากบุคคลผู้นี้คืออุบาลีเป็นคนรับใช้ของพวกข้าพระองค์มานานขอพระองค์ใด้โปรดให้เขาบวชก่อนเถิดเพื่อพวกข้าพระองค์จะได้ทำสามีจีกรรมแก่เขามีการลุกรับและการกราบไหว้เป็นต้นด้วยอาการอย่างนี้อาการมานะของพวกข้าพระองค์จักสั่งสิ้นไปพระศาส,สดาทรงอนุโลมตามทรงให้อุบาลีบวชก่อนต่อจากนั้น จึงให้สากะยะกุมารทั้งหกได้ทรงผนวดบรรดาท่านทั้งหกนั้นพัทธิยะได้สําเร็จเป็นพระอาหารหันต์ประกอบด้วยวิชาสามภายในพรรษานั่นเองวิชาสามนั้นคือหนึ่งปุปเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติผลหลังได้ 2. จุตูปปาตยานคือทิพจักสุสามอาสวัคยายานคือความรู้ที่สามารถทำกิเลสให้หมดสิ้นไปท่านพระอนุรัะ ได้จากสุทิตตต่อมาภายหลังได้สดับมหาปริสาวิตกสูตรได้บรรลุพระอรหัตตผลส่วนพระอานนท์ได้บรรลุโสดาปฏิผลพระพะคุกและกิมพิละภายหลังได้เจริญวิปัสนาบรรลุพระอรหัตผลส่วนพระเทวทัพได้ฤทธิปุตชนหมายความว่า,วาได้ฤทธิหลายอย่างแต่ยังเป็นปุตชนอยู่ต่อมาพระาศาสดาเสด็จสู่โกสัมผีนคร ประชาชนให้ความเรื่อมใสในพระลัตนตรัยเป็นอย่างยิ่งเพราะความเรื่อมใสนั้นลาบสการาจึงเกิดขึ้นแก่พระตถาคตเจ้าและพระภิกษุสงฆ์เป็นอันมากมนุษย์ทั้งหลายถือเครื่องอุปโภคบริโภคเข้าไปสู่อารามถามกันอยู่ว่าพระศาสดาประทับอยู่ที่ไหนพระสารีบุตรพระมหาโมคคลานะพระมหากัสุพระพัทธิยะพระอนุรุทธะพระอานนท์พระภคุพระกิมพิละอยู่ที่ไหนดังนี้แล้ว เที่ยวเดินตรวจดูที่อยู่ของท่านเหล่านั้นและของพระอสิติมหาสาวกอื่นๆแต่จะมีใครถามถึงพระเทวทัตสักคนหนึ่งมิได้มีพระเทวทัตเสียใจว่าเราบวชพร้อมด้วยสักยกุมารทั้งหลายมีพระพัทธยะเป็นต้นท่านเหล่านั้นเป็นขัตยบรรญชิตเราก็เป็นขัตยบรรญชิตเหมือนกันคนทั้งหลายเที่ยวถามหาท่านเหล่านั้นอยู่แต่จะมีใครถามถึงเราสักคนหนึ่งมิได้มีเราจะคบกับใครทําให้ใครหนอเลื่อมใส แล้วให้ลาบสการะเกิดขึ้นแก่เราเหมือนที่เกิดขึ้นแก่พระเหล่าอื่นเพราะเทวทัตคิดถึงพระเจ้าพิมพิสารแต่ก็ไม่สามารถเอามาเป็นพวกได้เพราะได้บรรลุโสดาปติพนสีแล้วตั้งแต่พระศาสดาเสด็จกรุงราชคกุกครั้งแรกพระเจ้าประเสฐที่โกศลก็เหมือนกันไม่อาจให้ถอนความเลื่อมใสในพระตาคตได้แต่พระราชกุมารอาชาติศัตรูพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสารนั้นยังหนุ่มยังไม่ค่อยจะรู้คุณและโทษ เมื่อสมคบกับพระราชกุมานั้นเกลี่ยกล่อมด้วยดีจะได้เป็นพักพวกเป็นกําลังยังลาบสการะให้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งนี้บังเอิญไปเกิดที่โกสัมพีซึ่งห่างจากพระญาติทั้งสองฝ่ายของพระเทวทัตถ้าเรื่องเกิดในขณะที่พระศาสดาประทับในเขตกบิลพัทหรือเขตเทวทหะก็จะน่าสงสัยมากกว่าเหตุไรยพระญาติทั้งสองฝ่ายจึงไม่ได้เอาใจใส่ต่อพระเทวทัตเลย ที่โกสัมพีก็เหมือนกันน่าสงสัยว่าทําไมจึงไม่มีคนถามหาพระเทวทัตบ้างพระเทวทัตเป็นพระไม่ดีหรืออย่างไรตำนานก็บอกว่าท่านทํมมนาสมณกิจจนได้ฤทธิ์หลายอย่างเพียงแต่ว่าท่านยังเป็นผู้ดิคนอยู่เท่านั้นหรือพระเทวทัตจะเป็นผู้ไม่มีบุญในเรื่องลาบสการะแต่เมื่อพิจารณาเรื่องโดยตลอดก็จะเห็นว่าพระเทวทัตคงมีนิสัยเกเรยอยู่ไม่น้อยจึงได้กระทําการ,รอันหนักต่างๆ กับพระาศาสดาได้หลายเรื่องและคงมีนิสัยมักใหญ่ไฟสูงอยู่มากด้วยเรื่องต่อไปนี้จะบอกท่านให้ดีอันหนึ่งพิจารณาในแง่ของเวรกรรมพระเทวทัตก็ได้ผูกเวรในพระพุทธเจ้ามานมนานนักหนาตั้งแต่สมัยเป็นพ่อค้าลูกปัดในนิทานชาดกทั้งปวงพระพุทธเจ้าเป็นพระเอกพระเทวทัตเป็นผู้ร้ายทุกเรื่องไปแม้ในชาติสุดท้ายนี้ก็อีกเมื่อเทวทัตตกลงใจแน่นอนว่าจะากเกลี้ยกล่อมอาชาติศัตรูราชกุมารเป็นพวก ดังนี้แล้วก็เดินทางออกจากกรุงโคสัมผีมุ่งสู่ราชคฤห์เนรมิตเพกเป็นกุมารน,น้อยพันอสรพิษสี่ตัวคือที่มือสองและที่เท้าสองอีกตัวหนึ่งพันคออีกตัวหนึ่งทําเป็นเสลัดไว้บนศีรษะอีกตัวหนึ่งทาเฉียงบ่าลงจากอากาศด้วยสังวานงูนี้นั่งบนพระเพลาของอาชาตสตรูราชกุมารเมื่อพระกุมารทรงกลัวตรัสถามว่าท่านเป็นใคร จึงทูลตอบว่าอาตมาภาพคือพระเทวทัตเพื่อบรรเทาความกลูวของพระราชกุมารพระเทวทัตจึงกลับอัตภาพเป็นดังเดิมคือเป็นภิกษุมีสังขาติบาคจีวรยืนอยู่เบื้องหน้าพระกุมารพะเล้าประโมด้วยวาจาต่างๆจนพระกุมาเรเลื่อมใสรับเป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงด้วยปจัจจัยสีพระเทวทัตย,ยังลาบสการะให้เกิดขึ้นด้วยประการชนีพระเทวทัต อุดมด้วยลาบสการะและปัจ,จัจสี่อันอาชาติศัตรูราชกุมารทรงบำรุงแล้วถูกความเมาในลาบสการะครอบงำแล้วแต่หาพอใจเพียงเท่านั้นไม่ยังต้องการอำนาจในการปกครองพระคณะสองฆ์อีกคิดว่าเราจะปกครองคณะสงฆ์ทั้งหมดพร้อมกับความคิดนี้ลิ์ต่างๆของพระเทวทัตก็เสื่อมไปทันทีพระศาสาศดาเสด็จจากโกสัมพีมาราชพฤ ประทับอยู่ณเวลวันพระเทวทัตเข้าเฝ้าขณะที่พระศาสดากำลังทรงแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางบริสัทสี 4. แม้พระอาชาพิมพิสารก็ประทับอยู่ที่นั่นด้วยพระเทวทัตทูลพระศาสดาว่าเวลานี้พระผู้มีพระภาคทรงชรามากแล้วขอจงทรงขวนกวายน้อยอยู่เป็นสุไปวันหนึ่งวันหนึ่งหม่อมฉันจักบริหารคณะสงฆ์เองขอได้โปรดมอบภาระบริหารคณะสงฆ์ให้แก่หม่อมฉันเถิด เราต้องไม่ลืมว่าเวลานั้นพระเทวทัตยังเป็นพระปุถุชนอยู่จะปกครองพระอาหารหันต์อย่างไรแต่ความมักใหญ่ไฟสูงของพระเทวทัตทําให้มองเห็นผิดเป็นชอบไปพระศาสดารตรัสตอบว่าอย่าเลยเทวทัตเธออย่าปกครองคณะสงฆ์เลยขอให้เธอทําหน้าที่ของตนให้บริบูรณ์ก่อนเถอดการปกครองคณะสงฆ์เป็นหน้าที่ของเราหรือสารีบุตรโมกขลานะเธอ,อยังหาควรปกครองคณะสงฆ์ไม่ เมื่อพระเทวทัตอ้อนวอนครั้งแล้วครั้งเล่าพระศาสดาจึงตรัสให้พระเทวทัตรละลึกถึงความไม่ดีงามในใจของตนด้วยเขาลาสิกวาตว่าดูก่อนเทวทัตเธอนั้นพอใจที่อยู่ในลาบสาการะและชื่อเสียงถูกลาบสาการะครอบงำทำให้จิตมืดบอดเทวทัตเอ่ยอันลาบสาการะเป็นต้นนั้นเป็นดุดเคละคือน้ำลายที่พระอริยเจ้าทั้งหลายถมทิ้งแล้ว เธอไปติดใจพอใจสยบอยู่ในก้อนเคละคือลาบและประจัยสีเห็นป่านนั้นควรอยู่หรือพระดำรัสเช่นนี้แลอันท่านเรียกว่าเคลาสิกวาทะพระเทวทัตฟังแล้วไม่พอใจมากผูกอาฆาตในพระศาสดาเป็นครั้งแรกแล้วหลีกไปในระหว่างนั้นพระเทวทัตก็ะทำอะไรหลายอย่างอันจะก่อให้เกิดความเสื่อมเสียแก่คณะสงฆ์ของพระพ,พุทธเจ้าพระศาสนาทรงเห็นว่าปล่อยไว ความเสื่อมจากลางปามาถึงคณะสงฆ์ที่บริสุทธิ์ด้วยมีพระประสงค์จะทําประกาศนิยกรรมแก่พระเทวทัตจึงรับสั่งให้ประกาศในกรุงราชฤห์ว่าการใดอันพระเทวทัตทําแล้วก็เป็นเรื่องของพระเทวทัตไม่เกี่ยวกับพระองค์และคณะสงฆ์ของพระองค์ขอให้ประชาชนรับทราบตามนี้ด้วยรวมกวามว่าพระเทวทัตถูกตัดออกจากบัญชีคณะสงฆ์ของพระศาสดาตั้งแต่บัดนั้นมาฝ่ายพระเทวทัตคิดว่า บัดนี้เราถูกพระสมณะโคดมตัดขาดแล้วกําจัดเสร็จแล้วเราจะทําความพินาศแก่พระสมณะโคดมนั้นให้จงได้ดังนี้แล้วเข้าเฝ้าพระเจ้าอาชาตสตรูทูลยุโยงว่าราชกุมารเมื่อก่อนนี้คนอายุยืนแต่บัดนี้คนอายุน้อยการที่พระองค์จะพึงที่วงคตตั้งแต่ยังทรงพระเยาวนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ขอพระองค์จงรีบรงพระชนพระราชาแล้วขึ้นสวยราชเองส่วนอาตมาภาพ จะปรงพระชนพระสมณะโคดมแล้วเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองเหมือนกันพระองค์จักได้เป็นใหญ่ในฝ่ายอนาจักอัตมาภาพจักเป็นใหญ่ในศาสนาจักความพยายามในเรื่องให้อาชาติศัตรูกุมารปรงพระชนพระเจ้าพิมพิสารของพระเทวทัตประสบผลสาเร็จอาชาติศัตรูกุมารได้ขึ้นครองราชการอุปถัมบรุงพระเทวทัตและบริวารเป็นไปอย่างสมเสมอพระเทวทัตขอคนแม่นธนูจากพระเจ้าอาชาติศัตรูจํานวนหนึ่ง เพื่อปรองพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่คนเหล่านั้นกลับไปเลื่อมใสพระาศาสดาขอบวชและบรรลุโสดาปันติผลกันหมดพระเทวทัตจึงลงมือดําเนินการเองโดยขึ้นไปอยู่บนยอดเขาคิจกูฏแล้วกลิ้งศิลาลงมาในขณะพระาศาสดาเสด็จขึ้นในทางแคบๆสเกตหินกระเด็นมากระทบะบาดของพระาศาสดาทําให้พระโลหิตห่อคือห่อเลือดได้หมอชีวกช่วยรักษาจนหายสนิทในวันรุ่งขึ้น พระเทวทัตยิ่งแค้นใจหนะักจึงให้พระเจ้าอาชาติัตรูปล่อยช้างนาราคิรีซึ่งเป็นช้างดุร้ายมุ่งทําลายพระาศาสดาขณะออกบินทบาตในเช้าวันหนึ่งแต่พระาศาสดาก็ทรงปราบช้างได้ด้วยน้ําคือพระเมตตาช้างไม่ทําอันตรายแก่พระองค์แต่กลับหมอบลงแทบพระบาทแสดงความเคาเรพเลื่อมใสคราวนี้ประชาชนก็รู้กันหมดว่าเรื่องต่างๆเช่นการให้คนแม่นธนูไปส่มยิงพระพุทธเจ้าก็าตาม การกลิ้งศิลาจากภูเขาคิจกูดก็ตามการปล่อยช้างนาราคิรีก็ตามเป็นการกระทําของพระเทวทัตทั้งสิน้นแม้การปรงพรชนพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นการยุยงของพระเทวทัตเหมือนกันทําไมเนาะพระราชาจึงทรงครบคนชั่วถึงป่านนี้พระเจ้าอาชาติศัตรูทรงสับเรื่องราวนั้นก็ทรงหวั่นพระไทยเกรงราชบาลังจะไม่มั่นคงหาคบพระเทวทัตต่อไปจึงเลิกคบพระเทวทัตไม่สเสด็จไปสู่ที่บํารุง คือไม่ยอมไปมาหาสู่ทายรรมปัจจัยลาบที่เคยถวายห้าร้อยสำรับก็รับสั่งให้งดเสียชาวเมืองก็ไม่ยอมถวายอะไรแก่พระเทวทัตพระเทวทัตเสื่อมจากลาบสก,การะเสื่อมจากความนิยมนับถือของมหาชนประสงค์จะเลี้ยงีพโดยการหลอกลวงจึงเข้าเฝ้าประศาสดาทูลขอวัตถุห้าประการอันเป็นเงื่อนไขในการประพฤติของพิกษุคือหนึ่งขอให้ภิกษุงดฉันเนื้อและปลาตลอดชีวิตให้ฉันได้แต่อาหารผัก สองขอให้ภิกษุอยู่ป่าตลอดชีวิตสามขอให้ภิกษุถือผ้าบังสกุลตลอดชีวิตไม่ควรรับผ้าที่มีผู้ถวายสี่ขอให้ภิกษุฉันอาหารเฉพาะบินธบาตมาได้ตลอดชีวิตไม่ควรฉันอาหารที่มีผู้นํามาถวายห้าขอให้ภิกษุอยู่คนไม้เป็นปกติไม่ควรเข้าสู่ที่มุงบงังพระาศาสดาไม่ทรงอานวยตามกลับตรัสว่าอย่าเลยเทวทัตผู้ใดปรารถนาจะทําข้อจงทาเฉพาะตนเถิด เราไม่ห้ามแต่จะบัญญัติให้ทําอย่างนั้นทั่วไปหมดนั้นตถาคตไม่บัญญตัติพระเทวทัพได้โอกาสจึงประกาศขึ้นว่าผู้ใดใคร่พ้นทุกข์ขอพืนั้นจงมากับเราดังนี้แล้วหลีกไปภิกษุบางพวกบวชใหม่ยังมีความรู้น้อยเข้าใจว่าพระเทวทัตพูดถูกจึงยอมไปเป็นบริวารของพระเทวทัตความจริงพระเทวทัตคงไม่ได้ทูลขอเรื่องทั้งห้านั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่คงขอ ด้วยต้องการจะอดเคร่งเพื่อให้ได้ลาบและได้ความรู้ถือเท่านั้นเมื่อได้ภิกษุใหม่ประมาณห้าร้อยรูปเป็นบริวารแล้วก็เที่ยวขอปัจจัยจากชาวบ้านมาบริโภคและคิดทําลายสงฆ์ผู้สามกีให้แตกกันพระศาสดาทรงเป็นห่วงตรัสถามว่าเทวทัตได้ยินว่าเธอพยายามเพื่อทําลายสงฆ์หรือจริงพระเจ้าข้าพระเทวทัตทูลลับเทวทัตเธออย่าพอใจในการทําลายสงฆ์เลยเพราะการทําลายสงฆ์เป็นโทษหนะัก แม้พระศาสดาทรงเตือนอยู่อย่างนี้ก็หาเชื่อไม่เช้าวันหนึ่งพบพระอนุ์ซึ่งบินฑบาตอยู่ในกรุงราชเกล์ได้กล่าวกับพระอานุ์ว่าอานุ์ผู้มีอายุตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะทําอุโบสถสังฆกรรมต่างหากไม่รวมกับพระศาสดาและทิษุสงของพระศาสดาพระอานุ์เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบพระพุทธองค์เกิดธรรมสังเวชและทรงปริวิตกว่า เทวทัตทำกรรมอันเป็นเหตุให้หมกไม้ในนรกเสียแล้วกรรมอย่างนี้เป็นไปเพื่อความย่อยยับแก่สัตว์โลกรวมทั้งเทวโลกเป็นต้นดังนี้แล้วตัดจำว่ากรรมที่ไม่ดีไม่เป็นประโยชน์ทำได้ง่ายส่วนกรรมที่ดีและมีประโยชน์ทำได้ยากยิงย่งทรงเปล่งอุทานอีกว่ากรรมดีคนดีทำได้ง่ายแต่คนชั่วทำได้ยากกรรมชั่วคนชั่วทำได้ง่ายแต่พระอริยเจ้าไม่ทำเลย พระเทวทัตได้ภิกษุใหม่ชาววัชีห้าร้อยรูปเป็นบริวารเพราะเลื่อมใสหลงเชื่อในเรื่องวัตถุห้าประการแล้วพาไปสู่ตำบลขยาศรีศักดิ์ในเขตแคว้นมคตนั่นเองพระสา,าสซาลาทรงเป็นห่วงภิกษุใหม่กรงจะต้องวอดวายเสียจากคุณธรรมอันพึงมลุจึงรับสั่งให้พระสารีบุตรและพระมหาโมคคลานะไปนำภิกษุเหล่านั้นกลับมาพระสารีบุตรและพระโมะคคลานะไปสั่งสอนอบรมชี้แนะจนภิกษุเหล่านั้นเข้าใจแจ่มแจ้ง ได้ดื่มรสแห่งอมตะธรรมแล้วพาภิกษุเหล่านั้นกลับมาเฝ้าพระศาสดาขณะนั้นพระเทวทัตนอนพักผ่อนอยู่เพราะนึกว่าพระอัครสาวกทั้งสองเลื่อมสในตนจึงตามมาพระเทวทัตจึงให้แสดงธรรมแทนตนเมื่อพระอัครสาวกพาภิกษุห้าร้อยรูปไปหมดแล้วพระโกกาลิกัซึ่งเป็นสาวกสนิทของพระเทวทัตเข้าไปปลุกพระเทวทัตพลางกล่าวว่าเทวทัตลุกขึ้นเถิด ระษารีบุตรโมคลลานะนำภิกษุไปหมดแล้วข้าพเจ้าเคยบอกท่านแล้วไม่ใช่หรือว่าอย่าไว้ใจพระสารีบุตรโมฆลลานะเพราะทั้งสองนั้นมีความปรารถนาชั่วตกอยู่ในอำน,นาจของความปรารถนาชั่วตังน,นี้แล้วด้วยความเจ็บใจจึงเอาเข่ากระแทกอกพระเทวทัตจนกระอักเลือดฝ่ายภิกษุทั้งหลายได้เห็นพระอัครสา,าวกกลับมาพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยงามยิ่งนักจึงกราบทูลพระาศาสดาว่าข้าแต่พระองค์พระสารีบุตรเมื่อไป ไปเพียงสองเท่านั้นบัดนี้กลับมาพร้อมด้วยบริวารเป็นอันมากงามเหลือเกินพระาศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่บัดนี้เท่านั้นที่บุตรของเรามาสู่สำนักของเราด้วยลีลาอันงามแม้ในการก่อนเมื่อเธอเกิดกำเนิดสับดุรฉานก็เคยเป็นอย่างนี้แล้วเหมือนกันดังนี้แล้วตรัสข้อความในลักขณะชาดกว่าความเจริญย่อมมีแก่ผู้มีศีลผู้รู้จักปฏิสันฐาน จงดูเถิดเนื้อชื่อลักษณะงามอยู่ท่ามกลางหมู่ญาติส่วนเนื้อชื่อกลาละเสื่อมแล้วจากหมู่ญาติทั้งปวงภิกษุทั้งหลายทูลเรื่องอื่นอีกว่าได้ทราบว่าพระเทวทัตให้พระสองรูปนั่งข้างทั้งสองเป็นธนาองอัคารสาวกแล้วกล่าวว่าเราจะแสดงธรรมด้วยพุทธลีลาทำคิริยาตามอย่างพระตถาคตเจา้าพระศาสดาตรัสว่า ไม่ใช่เพียงแต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนเทวทัตทำอย่างนี้แล้วเหมือนกันแต่ไม่สามารถทําได้ดังนี้แล้วตรัสนาทีเจรากากระชาดกหรือวีรกะชาดกว่าวีรกะท่านเห็นนกชื่อสวิทกะไหมนกนั้นเสียงเพราะมีสร้อยคอเหมือนนกยูงขาเป็นผัวของฉันวีรกะตอบว่านกสวิทกะถูกสาหร่ายพันคอตายซะแล้วเพราะ ตัวไม่ได้เป็นนกทะเลทำเยี่ยงอย่างนกทะเลที่ไปได้ทั้งในน้ำและบนบกกินปลาสดได้เป็นนิดพระาศาสดาทรงปลรารพระเทวทัตรตราชาดกอีกเป็นอันมากเช่นตันทะคละกะชาดกวิโรชนชาดกชวะสกุณชาดกกุรังคมิคะชาดกและอุปโตพระตถาชาดกเป็นต้นหลังจากนั้นพระาศาสดาเสด็จออกจากกรุงราชเครือ สุนครสาวัตถีราชธานีแห่งแว้นกศสประทับนเชตวันมหาวิหารเพราะเหตุที่ถูกกระแทกหน้าอกจนกระเลือดและความเสียใจยที่พระอัครสาวกทั้งสองมาพาพิสุบริวารไปเสียพระเทวทัตจึงป่วยหนักอยู่นานถึงเก้าเดือนในระหว่างที่ป่วยนั้นคงจะได้มีโอกาสคิดทบทวนถึงกรรมของตนบ้างจึงรู้สึกตัวว่าได้ทำผิดไว้ในพระศาสดามากจึงอยากจะเข้าเฝ้า ขอร้องให้สิทธิหามไปเฝ้าสาวกทั้งหลายกล่าวว่าเมื่อยังสามารถไปมาได้อยู่ได้พระพฤติตนเป็นคนมีเวรกับพระศาสดาข้าพเจ้าไม่สามารถพาท่านไปได้พระเทวทัตอ้อนวอนครั้งแล้วครั้งเล่าจริงอยู่ข้าพเจ้าผูกเวรในพระศาสดาแต่พระองค์หามีเวรต่อข้าพเจ้าใหม่พระองค์ไม่ได้ผูกอาฆาตข้าพเจ้าเลยแม้เท่าปลายผมจงกรุณาพาข้าพเจ้าไปเฝ้าพระศาสดาเถิดจริงอย่างนั้นพระผู้มีพระภาค ทรงมีพระหฤทัยสมาำเสมอในบุคคลทั้งปวงเช่นในคนแม่นธนูพระเทวทัตโจรองคุริมานช้างนาาคิรีและแม้ในพระอาขุนคือมิได้ทรงมีอคติเลือกที่รักผักที่ชังประการใดเลยเมื่อพระเทวทัตอ้อนวอนมากเข่าสิทธิ์ก็พร้อมใจกันหามพระเทวทัตออกจากขยาศีสะไปเฝ้าพระศาสดาณเมืองสาวัตถีที่สุดทั้งหลายทราบข่าวนั้นจึงกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบ พระาศาสดาตรัสตอบว่าภิกษุทั้งหลายในชาตินี้เทวทัตจะไม่ได้เห็นเราอีกเลยท่านกล่าวว่าภิกษุที่ขอวัตถุหับห้าประการแล้วจะไม่ได้เห็นพระาศาสดาอีกเลยข้อนี้เป็นธรรมดาเมื่อพระเทวทัตมาถึงที่ต่างๆในระหว่างทางพิสษ์ทั้งหลายก็กล่าวทูลพระาศาสดาว่าปัดนี้พระเทวทัตมาถึงนั้นแล้วมาถึงที่นั้นแล้วพระเจ้าค่ะพระาศาสดาตรัสว่า เทวทัตจะมาถึงไหนจะทำอย่างไรก็ตามเรื่องที่เทวทัตจะได้เห็นเรานั้นเป็นไม่มีเมื่อพระเทวทัตเดินทางใกล้เข้ามาพิสุทธ์ทั้งหลายก็กราบทูลพระศาสดาอีกว่าบัดนี้พระเทวทัตอยู่ห่างจากที่นี่เพียงโยอเดียวบัดนี้กึ่งโยนบัดนี้พระเทวทัตมาถึงสะโบกกรณีหน้าวัดเชตวันแล้วพระศาสดายังคงยืนยันว่าแม้เทวทัตจะเข้ามาภายในวัดเชตวันแล้วก็จะไม่ได้เห็นเราภะษาวก พาพระเทวทัพนาวางเตียงลงริมสะโบกครณีใกล้วัดเชตวันแล้วพากันลงไปอาบน้ําในสระพระเทวทัพลุกจากอาการนอนนั่งห้อยเท้าทั้งสองลงบนแผ่นดินเท้าทั้งสองของเขาค่อยๆจมลงไปในดินถึงข้อเท้าถึงเขา่าถึงเอวถึงนมและถึงคอเวลากระดูกคางจดถึงพื้นดินเทวทัตได้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงเป็นผู้เลิศ เป็นเทพยิ่งกว่าเทพทั้งหลายเป็นผู้ชนญในการฝึกคนทรงมีพระจักสุรอบด้านทรงมีพระลักษณะอันสําเร็จมาจากบุญข้าพระพุทธเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นว่าเป็นที่พึ่งขอถวายกระดูกคางและลมหายใจครั้งสุดท้ายนี้เป็นเครื่องสักการะแด่พระองค์ทราบกันว่าพระศาสนาทรงหินฐานะนี้คือการที่พระเทวทัตจักถึงพระพุทธเจ้าว,ว่าเป็นที่พึ่งในวาระสุดท้าย จึงสรงยอมให้พระเทวทัตบวชถ้าเขาไม่ได้บวชเลยอยู่เป็นเครือขัดจะทํากรรมหนักยิ่งกว่านี้จากไม่ได้ทําปัจจัยอันดีเพื่อพบต่อไปเมื่อได้บวชแม้จะทํากรรมหนักก็จริงก็ยังสามารถทําปัจจัยอันดีไว้เพื่อพบต่อไปในว่าในอีกแสนกับข้างหน้าพระเทวทัตจะได้เป็นพระประกกัจเจกพุทธเจ้านามว่าอทิสัจะพระเทวทัตจมดินแล้วไปเกิดในอเวจี G. ถูกไฟในเอเวจีไม่อยู่เคลื่อนไหวไม่ได้เพราะประพฤติผิดในพระเจทธเจ้าผู้ไม่หวั่นไหวทุกทรมานอยู่ในเอเวจีนั้นนานแสนนานภิสุททั้งหลายสนทนากันว่าพระเทวทัพมาถึงนี้แล้วไม่ทันได้เฝ้าพระศาสดาจมดินเสียแล้วพระศาสดาตรัสว่าภิสุททั้งหลายเทวทัพประพฤติผิดในเราต้องถูกแผ่นดินสูบในการนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้แม้ในการก่อนก็เคยแลหมือนกันดังนี้แล้วทรงแสดง สีลววะวณวนาขาชาดกสมัยที่พระองค์เป็นช้างพบพานหลงทางในป่าลึกยกขึ้นหลังของตนไปส่งถึงที่อันปลอดภัยแต่พานนั้นกลับมาตัดงานเสียถึงสามครั้งและถูกแผ่นดินสูบพระศา,ศาสดาทรงย้ำว่าหากเราจะให้แผ่นดินทั้งหมดแก่คนอักตันยูก็ให้เขาพอใจไม่ได้ส่งแสดงชาดกอื่นออีกเช่นขันติวาทีชาดกสมัยพระองค์เป็นขันติวาทีดาบท พระเทวทัตเป็นพระเจ้ากลาภุจุลธรรมปรารชาดกสมัยพระองค์ทรงเป็นจุลธรรมปาระพระเทวทัตเป็นพระเจ้ามหาปตาปะรู้แต่เคยประพฤติผิดในพระองค์และเคยถูกแผ่นดินสุขมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเมื่อพระเทวทัตถูกแผ่นดินสุขแล้วประชาชนต่างชื่นชมยินดียกธงและเล่นมหรสพพลางกล่าวกันว่าเป็นลาบของพวกเราแล้วหนอที่พระเทวทัตตายไป พิสูจทั้งหลายกล่าวทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคพระศาสดาตรัสว่ามิใช่เพียงแต่บัดนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนเมื่อเทวทตัตตายคนทั้งหลายก็ร่าเริงแหเหมือนกันดังนี้แล้วทรงแสดงปิคละชาดกว่าโดยเรื่องพระเจ้าปิงคละผู้ครองนครพระราศีเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ดุร้ายหยาบช้าเมื่อสวรรคตรคนทั้งหลายก็พากันร่าเริงเล่นมหรสศพแต่นายประตูคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่เมื่อพระโพธิสัตว์ถามว่าเขารักพระเจ้าปิคละนักหรือ เขาตอบว่าพระราชาปิงคละผู้มีพระเนตรไม่ดำหาเป็นที่รักของข้าพเจ้าไมา่แต่ข้าพเจ้าร้องไห้เพราะเกรงว่าพระองค์จะกลับมาอีกด้วยว่าเมื่อจากโลกนี้ไปแล้วจะพึงไปเบียดเบียนพระยามจุราจุราชําาำคัญเข้าอาจนำพระองค์กลับคืนมาข้าพเจ้าร้องไห้เพราะเหตุนี้เมื่อพิสูจนทั้งหลายทูลถามว่าเวลานี้พระเทวทัพไปที่ใดพระศาสดาตอบว่า ไปเกิดในเวจีมหานรกแล,ล้วตรัสตอภไปว่าผู้ทําบาปย่อมเดือดร้อนทั้งในโลกนี้และโลกหนาเป็นต้นดังได้พานานาไวไ้แล้วแต่เบื้องต้น